เงี้ยเราเงี่ยดมันต่ก็อะไรรันล็อตก็มเตาร์นก็คอมมกักแต่ก็ที่หางหัวหนมาบ่ก็ตักประกอบจะชอล้ป,ปล่อดะนะจาที่ลองแกประกอบให้ประกอบไปที่อัดจ,จำรบวิววิโอเลกโกลนจำราเด็บเรียบรองแฮบ่นะจะที่อ่อนต่อจะเปิดกันเนี่ยมาเลยสกเกียงโกลน